อยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 50 ปี ขุมทรัพย์ หนิง นิรุตติ์ ซุ่มทำอาชีพนี้ควบคู่ดาราเบื้องหลังรวยอื้อ นิรุตติ์ ศิริจรรยาถือว่าเป็นนักแสดงคุณภาพที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 50 ปี ซึ่งก่อนที่จะเข้าวงการเป็นนิรุตติ์ ศิริจรรยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้เรียนจบการศึกษา จากประเทศออสเตรเลียและไปเรียนต่อที่มาเลเซียกระทั่งสำเร็จการศึกษาหลังกลับ จากต่างประเทศนิรุตติ์ ศิริจรรยาได้เข้าทำงานในสายการบินต่างๆ โดยสายการบิน สุดท้ายที่ทำงานคือสายการบินอลิตาเลียนิรุตติ์ ศิริจรรยาเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชักชวนของ เทิงสติเฟื่องสู่วงการแสดงละครทีวี โดยละครเรื่องแรกคือละคร แสงสูรย์ รับบทพระรอง โดยมีพิญโยทองเจือเป็นพระเอกคู่กับอภันตรี ประยุทธเสนีอดีตนางสาวไทย และในเวลาต่อมาปี 2513 อาหนิง นิรุตติ์เริ่มรับบทพระเอกละครเรื่องแรกคือ แค่ขอบฟ้า ของสีไทยการละครแสดงคู่กับฐานิตกันตามรัตามด้วยผลงานละครเรื่อง เพลงชีวิต ปี 2516 แสดงคู่กับชัชดาพร รักษณาเวชส่วนผลงานละครที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่ติดตรา ตรึงใจมากที่สุดคือละครเรื่อง ผู้ชนะสิทธิกับบทของจเด็ดและหลังจากนั้นนิรุตติ์ ศิริจรรยา มีผลงานภาพยนตร์และละคร เท่าที่มีการบันทึกไว้ รวมกันมากกว่า 250 เรื่องผลงานภาพยนตร์ เรื่องแรกคือ ดาร์บี้ ในปี 2516 เป็นผลงานแจ้งเกิดทำให้เริ่มมีโอกาสในงานการแสดงมากขึ้น นับแต่นั้นมาอาหนิงก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง จากวันนั้นถึงวันนี้ภาพยนตร์กว่า 100 เรื่องที่ชื่อนิรุตติ์ ศิริจรรยา ถูกบรรจุไว้ไม่ว่าจะเป็นบทพระเอก พระรองหรือตัวร้ายชื่อเสียงค่อยๆไต่ระดับ และสู่จุดสูงสุดแห่งความเป็นดาว